ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นนะคะอ้าว อ้าวเดี๋ยวเด็กๆคะเด็กๆเคยร้องเพลงไก่โต้งขันโอกโต้งไหมคะ เคยไหมคะ เคยไหมคะ แต่คุณครูว่ามีคนที่ เต้นได้ร้องได้นะคะไหนเด็กหญิงอะไรเอ่ยที่จะเต้นให้คุณครูดูวันนี้ เด็กหญิงอะไรคะ เดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวเพื่อนเราจะ เต้นเพลงไก่โต้งให้ดูนะคะ ขอเชิญ คุณครูเด็กๆนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสาม
บนเวทีลูก
เพื่อนๆนะคะมาช่วยเพื่อนเราหน่อยนะคะ
ไก่ตัวผู้ไหมคะ ไก่ตัวผู้ไหมคะ ตัวพูดแล้วกลับไปเต้นที่บ้าน
อ้าวพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆข้างในนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆข้างในช่วยปรบมือนะคะ ปรบมือร้องเพลงนะคะอ้าว1 2 3
ไก่
ขอไมค์ไหมคะ
ร้องเองไม่ต้องเต้น ทำให้ถูกก่อนนะ ไอ้ตรงขันโออีโอ ไอ้ตรงขันโออีโอตัวเมียไข่ดอกกะเตกะตาตัวเมียไข่ดอกกะเตกะตา ออกไข่สบายใจมากตุ่มย้อยๆหน่อยออกไข่สบายใจมากกะเตกะตากะโตกะเตกะเตกะตากะโตกะเต ดีค่ะ
เก่งมากค่ะ
พอแล้วค่ะ 3 นาทีหมดแล้ว
นะคะ วันนี้นะคะให้เพื่อนนะคะออกมา ร้องเพลงไก่ ให้ดูใช่ไหมคะวันนี้ครูก็จะมาสอนพวกเรานะคะในเรื่องแม่กอกานะคะ เรื่องแม่กอกาไหนใครรู้แล้วว่าแม่กอกาคืออะไร เป็นคำแบบไหนใครทราบ มีไหมคะ อ้าวถ้าไม่มีงั้นเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ทดสอบก่อนเรียนก่อนนะคะ เอาสมุดขึ้นมาแล้วก็ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เขียนตามคำบอกของคุณครูนะคะ ก็ขั้นตอนนี้ผ่านนะคะ อ้าวเดี๋ยวมาดูบนกระดานนะคะ คุณครูติดบทอาขยานแม่กอกาไว้ให้นะคะ เดี๋ยวให้พวกเรานะคะ อ่านตามคุณครูหนึ่งรอบก่อนนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะ
ต้องเป็น
แม่ไก่
จำได้
จำได้แม่ไก่ผ่านแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวขอ อ่าน ให้คุณครูฟังหนึ่งรอบนะคะอ้าว1 2 3
แม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มา4 5 ใบ อีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่าหมูในเล้าและดูหมา ปูแหมและปูนากะปูม้าปูทะเล เต่านาและเต่าดำอยู่ในน้ำกะจระเข้ปลาทูอยู่ทะเลปลาขี้เหร่ไม่สู้ดี
อ้าวนะคะ เห็นคำในนี้แล้วลองสังเกตดูสิคะว่าคำในนี้เป็นคำยังไงเอ่ย เป็นคำยังไง ไม่มีตัวสะกดนะคะดังนั้นคำแม่กอกาก็คือคำที่มีแค่พยัญชนะ โต พยัญชนะ กับสระนะคะแล้วก็อาจจะมีวรรณยุกต์ด้วยใช่ไหมคะ นี่ก็คือคำแม่กอกานะคะ ก็กิจกรรม หมดแล้วนะคะ ก็อาจจะมีให้เด็กๆนะคะได้เขียนตามคำบอกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วแต่เทคนิคของคุณครูนะคะก็สุดท้ายเดี๋ยวจะให้เด็กๆนะคะเขียนตามคำบอก จากคุณครูนะคะ ก็เป็นการทดสอบหลังเรียนค่ะก็หมดกิจกรรมนี้แล้วค่ะ
มีคนสงสัยครับ ทำไมไม่เรียกแม่กอไก่ครับ
ทำไมไม่เรียกแม่กอไก่
5 นาทีพอดี
เอ๊ะ
เขาสอนให้เรียกแม่กอกาตั้งแต่เกิด
อะไรนะคะ
เขาสอนให้เรียกแม่กอกามาตั้งแต่เกิด
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะตบมือให้น้องหน่อยค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แต่อย่าลืมนะคะตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะแม่กอกาไก่ไข่ไม่ได้แล้วนะคะตอนนี้แม่เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวต่อไปดูแม่
เรียนมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมภายในห้องเรียนนะคะเอาเชิญค่ะ ครูจะไม่เรียกชื่อด้วย
แต่ว่ามือแต่นี่ เฮ้ยอย่านะอยู่ทำเดียวไม่ได้หรอก
ว่าใครค่ะ
ว่าใครนักเรียนช่วยอ่านสี่ประโยคข้างบนด้วยนะคะ
มิหลงไหลใครขอดู
ช่วยอ่านตั้งแต่บรรทัดแรกเลยค่ะ
ครูใหญ่หาผ้าไหมเป็นสะใภ้ เป็นเรื่องขำๆนะคะเป็นเรื่องขำๆเอาใหม่ค่ะเอาใหม่เอาใหม่แสดงว่าสังเกตแล้วก็ตั้งใจฟังคุณครูเอาใหม่เอาใหม่เอาครูใหญ่หาเมียใหม่เป็นสะใภ้ให้แม่พ่อใฝ่ใจใส่ห้องหอมิหลงไหลใครขอดูค่ะ
เก่งมากค่ะตบมือเลยค่ะ ในห้องหอมีอะไรทำไมต้องสนใจดูกันนะคะเอามาดูอันต่อไป นี่รูปอะไรคะ
ลูกไฟ
รูปไฟอะไรสีม่วงคะไม่ใช่ รูปองุ่นนะคะรูปองุ่น แหม ตั้งใจฟังหัวเราะกันเอาค่ะคำต่อไปภายใต้รูปองุ่นจะเป็นคำว่าอะไร เราผ่านมาแค่9 คำนะคะครูจะไม่เฉลย สนใจออกมาเลยต้องทำกิจกรรมร่วมกันนะคะนักเรียนจะได้มีความจดจำในคำเหล่านี้ได้ออกมาเลยค่ะ เด็กหญิงแม่อ๋อ เพื่อนออกมาก่อนก็ได้เดี๋ยวคนต่อไปค่ะคุณโอ้เดี๋ยวเสียกำลังใจอีก
เด็กหญิงสมมาตร
<laughs>
จะใคร่ล่องเรือ
จะไขว้ร่องเรืออะไรคะ เด็กหญิงแม้ออกมาเลยค่ะ
แม่เราอ้อมเลยชี้เดียววัดนั่น ไม่ใช่ชี้เดียวอันนะ
ไม่ได้นะคะต้องแบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ
อย่าชี้นะอะไรกัน
จะใครล่องเรือชมพู่ อ๋อต้องเปิดก่อนนะ ไม่ต้องเปิดก็อ่านได้ ล่องจะใครล่องเรือใบ ที่จริงอยากจะได้ทั้งหมดเลยเอาไหม
โอเค เพื่อนๆก็ออกมาร่วมกิจกรรมกันเยอะแล้วนะ
อ๋อ คุณครูนะคะขอโทษด้วยคุณครูลืมนะคะคุณครูชื่อคุณครูนพรัตน์จำนงรัตน์นะคะคุณครู ชื่อเล่นนะคะชื่อเล่นนิวนะคะ อยู่โรงเรียนประชาอุทิศค่ะค่ะผอ.คนสวยนั่งอยู่ตรงนั้น นะคะ สำนวนไทยคืออะไรคะเด็กหญิงกัลยาพรสำนวนไทยคืออะไรคะ หนูจำไม่ได้หนูความจำสั้นแต่รักฉันยาวนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเอาภาพมาให้นักเรียนดูแล้วก็นักเรียนคงจะพอที่จะเคยเห็นภาพสำนวนไทยบ้างนะคะอันแรกนักเรียนลองทายดูสิคะว่าอันนี้น่าจะเป็นสำนวนอะไรคะ หัวล้านหัวล้านทำไมคะ ได้หวีคืออะไรคะหัวล้านได้หวี ได้มาแล้วก็ ใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีผมจะให้หวีใช่ไหมคะ เอาต่อไปนะคะต่อไปอีกอันนึง อะไรเอ่ย กาทำไมคะ คาพริกกาคาพริกคืออะไรคะกาคาพริก จะได้ไม่ได้คาบนะคะมันกำลังจะคาบค่ะ ค่ะคืออะไรคะกาคาบพริกเป็นยังไง พริกคาบ เป็นยังไงคะกาคาบพริกเนี่ย คนผิวดำหรือขาว ดำเป็นไงคะแต่งตัว ใส่ชุดสีชุดชาสีแดงนะคะ แต่ที่นี่คงจะไม่มีกาคาบพริกเพราะว่าทุกคนหน้าตาดีหมดเลยนะคะอีกสักอันหนึ่งอีกสักอันหนึ่งอันนี้อะไรเอ่ย กระต่ายหมายจันทร์คืออะไรคะ ไฟสูงจนเกินศักดิ์อยากได้ดวงจันทร์นะคะมันอยู่ที่สูงนะคะก็อยากได้นะคะ นักเรียนก็เก่งจังเลยอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อยทุกคนเก่งจังเลยรู้ว่าสำนวนไทยที่ครูเอามาเนี่ยมันคืออะไรนะคะมันอะไรบ้างทีนี้ก่อนอื่นนะคะเราก็ต้องรู้ก่อนเราจะเรียนสำนวนไทยแต่เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะเรียนไปทำไมใช่ไหมคะเราจะต้องรู้อะไรบ้างรู้หนึ่งเลยรู้ความหมายของสำนวนไทยว่ามันคืออะไรอันที่สองจะต้องรู้ความเข้าใจถึงที่มานักเรียนต้องรู้แล้วก็เข้าใจถึงที่มาของสำนวนไทยแต่ละอย่างว่ามันมาจากอะไรที่มาของมันคืออะไรนะคะแล้วก็นักเรียนทุกคนจะต้องสามารถบอก สำนวนไทยต่างๆได้นะคะ คราวนี้ สำนวนไทยของครูนักเรียนดูใบงานใบความรู้ที่ครูแจกให้นะคะว่าสำนวนไทยคืออะไรอ่ะสำนวนไทยนักเรียนดูไปเลยนะคะสำนวนไทยก็คือ คำหรือประโยคที่ใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ มีความหมายทั้งโดยตรงและโดยในนะคะ เดี๋ยวนะคะมันมักจะเป็นคำที่สละสลวยนะคะมันก็จะมีตั้งแต่1พยางค์2พยางค์3พยางค์4พยางค์หรือว่าเป็นประโยคไปเลยอะไรบ้างเช่น2พยางค์3พยางค์มีอะไรบ้างกาข้าพริกเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะกระต่ายหมายจันทร์กี่พยางค์คะ4พยางค์ใช่ไหมคะเป็นต้นนะคะแล้วก็ที่มาของมันนะคะมันอาจจะมาจาก พืช สัตว์คนสิ่งของมาจากสัตว์อะไรบ้างคะ แมวอะไรคะ แมวไม่อยู่หนูละเริงนะคะกาเมื่อกี้ไงคะกาข้าพริกใช่ไหมกระต่ายก็กระต่ายไม้จันหมู เป็นสำนวนก็หมายถึงคน อ้วนใช่ไหมคะ ถ้าหมูดินนี่อะไร ประมาณนี้นะคะแล้วก็ เดี๋ยว โอ๊ยตายคุณครูลืมให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดทำ เดี๋ยวนะคะทำในคาบก่อนทำในคาบก่อนเดี๋ยวค่อยไปทำการบ้านทำในคาบก่อนคุณครูจะมีแบบฝึกหัดนักเรียนดูใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะมีใบงานนะคะมีภาพแล้วก็ให้เรียนเขียนเติมนะคะว่าภาพที่คุณครูให้ไปเนี่ยมันเป็นอะไรนะคะส่วนอันนี้เดี๋ยวเสร็จแล้วส่งคุณครูท้ายคาบแล้วก็การบ้านก็คือคุณครูจะแจกสำนวนให้ทุกคนนะคะคนละหนึ่งสำนวนไม่เหมือนกันเลยแล้วก็ให้เอากลับไปวาดเป็นภาพมาแล้วก็แต่งประโยคแต่งเป็นเรื่องมาส่งคุณครูคาบหน้าขอบคุณค่ะ